ความคืบหน้ากรณีนายวุฒิชัย ชาวตำบลบัววัฒนา อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อเหตุจุดไฟเผาบ้าน ซึ่งเป็นบ้านของนางสังเวียนสังโทนผู้เป็นป้า สาเหตุจากเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้าจนเกิดอาการหลอน จุดไฟใส่ผ้านวม ก่อนไฟจะลุกลามไหม้ทรัพย์สินภายในบ้าน รวมทั้งบ้าน 2 ชั้นอีก 1 หลัง เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ แต่ทางฝ่ายผู้เสียหายกลับให้สัมภาษณ์ว่า บ้านหลังนี้ตนเองอยู่กับหลานเพียง 2 คน โดยตัวหลานชายติดยาบ้า อาละวาดทุบทำลายข้าวของอยู่บ่อยครั้ง และก่อนหน้านี้เคยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.หนองไผ่ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยระงับเหตุ กระทั่งหลานชายเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ทุบทำลายข้าวของภายในบ้าน แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุ จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่สภ.หนองไผ่ เพื่อขอพบกับพันตำรวจเอกฐานุพงษ์แสงซื่อ ผู้กำกับการสภ.หนองไผ่ เพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริง โดยได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เนื่องจากติดเดินทางไปราชการ โดยยืนยันว่าวันเกิดเหตุนางสังเวียนได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุจริง แต่เป็นเหตุหลานชายเมาสุราอาละวาด และได้มีการรับแจ้งเข้ามาอีกหนึ่งเหตุ คือสามีภรรยาทะเลาะวิวาท ซึ่งทั้งสองเหตุเกิดในท้องที่เดียวกัน และรับแจ้งเวลาไล่เลี่ยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางเข้าไประงับเหตุ สามีภรรยาทะเลาะวิวาทกันก่อน จากนั้นจึงได้เดินทางมาที่เหตุรับแจ้งเมาสุราอาละวาด ซึ่งเมื่อมาถึงก็พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านของนางสังเวียน โดยล่าสุดทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาวางเพลิง และข้อหาเสพยาเสพติดกับนายวุฒิชัยผู้ก่อเหตุ ก่อนจะนำตัวส่งดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไป
ซึ่งถ้าเขาไม่ไปเลยเนี่ย หรือว่าไปช้าเนี่ยสักชั่วโมงกว่าเนี่ย อย่างนั้นผมไม่ว่ากัน แต่ทีเนี้ยจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยมันก็ระยะเวลาพอสมควร เดี๋ยวพี่ลองวิ่งจากบ้านพวกไปดูที่จุดเกิดเหตุก็ได้ว่าควรจะใช้ระยะเวลากี่นาทีนะครับ อันนี้ขอความเป็นธรรมให้น้องมันนิดนึง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือตามข้อเท็จจริงนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับ ครับ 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 ครับ
เพราะว่า
เข้าใจอย่างนี้
เพราะว่าตอนเราถามทางชาวบ้านกับทางคุณป้าเนี่ย เขาก็ยืนยันมาแบบนั้นเนาะ
ครับ
เราก็ไปตามนั้น
พี่เดินเข้าไปหาสารวัตรเจแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งให้แล้วพี่ดูในไลน์โรงพักเลย เดี๋ยวผมจะเปิดไลน์โรงพักให้ดูเลย มันโกหกไม่ได้
ได้ครับ ได้ครับท่าน
ว่าอันนี้พี่เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย เดิน เดิน เดินเข้าไปนิดนึง
โอเค
แล้วถามหาว่าสารวัตรเจคนไหน แล้วเปิด speaker เลย
โอเค
ผมจะให้พี่ดูว่าให้ความเป็นธรรมน้องมันหน่อย
โอเค ได้ครับ ได้ครับ
ครับบางทีเราไปฟังมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาเล่าว่ากลายเป็นเราผิดใจกันเพราะว่าเขาเล่าว่าไม่เอาเราดูกันด้วยหลักฐานเลย